แต่มาเฮ้ย3,000เพชรเหรอเย็กขอมีหนึ่งตัวเย็กตัวอะไรเย็กตัวอะไรแล้วลงหุ้ยแล้วใส่โลโป้งมาเป็นอาวิด้าอีกแล้วแล้วใส่หมัดมาเป็นสแลกคือแมนครับผมนะโป้งกันมาหุ้ยขาบูฟันเลย สวัสดีครับทุกท่านอยู่กับผม Paedudnam เจ้าเก่าราเดิมกับเรื่องของเกม One Piece Bounty Rush กับ 5,000 fucking เพชรเจ้าเก่าราเดิมฟันเดอร์เดเกนครั้งที่แล้วที่ผมได้ทำการเปิดไปโดยที่ step นั้นยังไม่ทันได้หมด2ราวกูก็ได้แล้วเลเวล100เป็นไปได้ยังไงผมก็ไม่เข้าใจนะครับผมพูดก่อนเลยนะครับผมนะอันนี้คือมีเป็นเรื่องของกาชาใหม่มาดูกันที่ล่าสุดก็คือคาริบูแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาเปิดคาริบูกันนะครับเราจะมาเปิดเป็นเรื่องของนี่เลย4 step กาชา pick up นะครับเป็นแค่กาชา pick up มนุษย์เงือกซึ่งจะมีเป็นจินเบชายชาตรีแห่งท้องทะเลนะครับผมนะ1ตัวแรกเลยครับเป็นร่างบกถล่มโอนเงชิมะแล้วตัวที่2ก็คือจะเป็นเรื่องของกลุ่มโจรสลัด100นักแสดงมือหนึ่งแจ็คแห่งภัยแล้งของเราก็เป็นมนุษย์เงือกเช่นกันนะครับแล้วตัวที่3ก็คือเป็นจินเบร่างเก่าร่างที่ยังเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดอยู่กับผมนะแล้วก็เป็นฟันเดอร์เดคเคนที่ผมได้ทำการเปิดไปแล้วแต่ผมไม่ขออะไรมากขอแค่ว่ามึงอย่าได้ฟันเดอร์เดคเคนก็พออีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะซึ่ง step 1 step 2 step 3 step 4เนี่ยก็คือจะใช้ step ละ50เพชรจะมี2ราวด้วยกันใน1ราวจะได้เศษอยู่ที่50 step 1จะได้เศษทองอยู่ที่20 step 3จะได้เศษทองอยู่ที่30มาซึ่งใน1ราวจะได้52ราวเท่ากับว่าเศษจะได้100เศษเลยนะครับผมนะซึ่งเศษในปัจจุบันของผมตอนนี้เศษในรหัสนี้มีอยู่ 1,154 ได้บนขวาตรงนี้นะครับผมนะผมก็จะเอากาชานี้นะเป็นกาชามนุษย์เงือกเนี่ยผมก็จะเอาเศษมาด้วยนะครับเพื่อที่จะเก็บสะสมเศษนะครับแล้วก็มีตัวละครต่อไปโหดๆเราก็จะได้มาทำการสุ่มแล้วก็เอาเศษยัดให้มันเลเวล100โดยที่เราจะไม่ต้องเปลืองเพชรนะครับผมนี่ก็คือความเจ๋งที่เราวางแผนไว้คือผมวางแผนไว้นะครับผมนะ มาทำการเริ่มกันเลยดีกว่าแต่ก่อนที่จะไปเริ่มเรามาอยู่กันที่นี่เลยครับผมนะ zombie-rush.net เป็นร้านสุ่มรหัสเกมโนเกีย 100% ตอนนี้ต้องพูดได้เลยว่าทางซอมบี้รัฐเนี่ยครับผมจะมีแฟนเพจอยู่ทางตรงนี้เห็นไหมผมนะหลังจากที่เรากดเข้ามาไปที่เรียบร้อยปุ๊บทำการกดติดตามกดไลค์ให้เขาหน่อยเนาะและทีนี้บอกได้เลยว่าเขามีเป็นเรื่องของแจกรหัสดองเพชรทุกวันเลยนะครับนี่คือตึงมากๆเห็นไหมเขาแจกรหัสวันปีรัฐอย่างตึงเลยครับผมนะนี่เห็นไหมครับโอ้โหแจกกระจุยกระจายมาแล้วมาเหลือมึงเกิดมายากกูอยากจะรู้ว่ามึงได้กำไรไหมนะครับผมนะนี้เนาะมึงแจกโหดขนาดนี้นะนี่นะ มาเป็นดูเรื่องของนี่เลยครับผมนะเกมที่มีอยู่ในเว็บไซต์ก็คือจะเป็นเรื่องของ Bounty Rush ชื่อคูดกับบีเบฟโซนะใครอยากจะเล่นเกมไหนอยากได้รหัสจากเกมไหนก็มาจับได้นะครับผมนะซึ่งตอนนี้มีเรื่องของตู้ใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นตู้การันตีดอง 5,000 เพชรครับผมนะนี่ตู้นี้เลยนะครับผมนะได้ 5,000 แน่ๆจะเป็นเรื่องของการสุ่มเศษมาตั้งแต่300เนี่ยเศษ300จนถึง 1,200 เลยนะแล้วก็มีโอกาสได้ EX ด้วยเป็นระบบ Android แต่ถ้าหากว่าเป็น iOS เนี่ยราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อยก็คือ800 บาทแพงกว่าแค่50 บาทเองนะเลยคือการันตี 5,000 เพชรแบบแน่นอนเลยนะครับผมนะแล้วก็จะเป็นเรื่องของตู้ 100% EX นี่ก็คือจะเป็นเรื่องของการันตี EX 100% แต่ว่าเป็นสุ่มตัวละครนะว่าจะได้อะไรนะครับผมนะแล้วก็มีโอกาสได้เพชรตั้งแต่ 3,000 เพชรจนถึง 5,000 เพชรนะนี่ก็คือเป็นสุ่มดองเพชรแค่ 1,000 บาทเท่านั้นผมพูดเลยว่าถูกมากๆนะครับผมนะอันนี้ก็ถ้าเป็นของ iOS เนี่ยก็คือจะถูกเขาเรียกว่าแพงขึ้นมาหน่อยแค่50 บาท 1,050 นะครับผมนี่เป็นเซเฟอร์เซตโตโอ้โหอย่างอลังการงานสร้างซึ่งผมเติมมาได้ 1,000 บาทวิธีการเติมเนี่ยสามารถเติมได้2ช่องทางง่ายมากคือ True Money Wallet อั่งเปาอันแรกและอัน2คือเป็นธนาคารเช็คสลิปซึ่งในสลิปของคุณต้องมีเป็น QR code อยู่ด้วยนะครับผมนะถึงจะเช็คผ่านได้นะครับผมนะโอเคมาทำการเริ่มกันดีกว่าเดี๋ยวผมไม่ต้องพูดทำเพลงเดี๋ยวผมจะทำการซื้อรหัส 1,000 บาทครับผมนะแล้วก็เอามาแจกท่านผู้ชมดูหรือว่าจะได้เป็น EX ตัวไหนครับผมไหนๆก็มีตู้ใหม่มาแล้วนะครับผมนะโอเคทำการกดซื้อเลยนะครับผมนะโอกาสเพชรตั้งแต่ 3,000 จนถึง 5,000 ดูซิว่าจะได้เป็นตัวอะไรกดซื้อไปซิงกรีฮิงโปเข้ามาครับผมนะโอเครหัสมาแล้วครับผมเราก็ทำการ copy เลยครับผมนะแล้วก็มาลอง test ดีกว่าว่าจะได้เป็นรหัสไหนนะครับผมนะจะได้เป็นตัวอะไรบ้างนะครับผมนะโอเคอันนี้ Back to the Future กลับมาก่อนนะครับผมนะรูปไปเลยครับ
ワンピースバウンティーラッシュ。
คือตัวอะไรวะมันพูดเสียงไงเนาะถ้าหากว่าพร้อมแล้ว 5,000 เพชรแต่มาเฮ้ย 3,000 เพชรเหรอ 3,148 เพชรครับผมนะเท่ากับว่าจะได้ EX อะไรนะครับผมนะ EX ขอมีหนึ่งตัว EX ตัวอะไร EX ตัวอะไรแล้วลงเฮ้ย ไคโดเลยเหรอ ไอสัตว์ เฮ้ยอย่างตึงดูสายฟ้าดิสิ อัศนีตาที โอ้โหอย่างสุดเลยครับผมนะเนี่ยมีลมหายใจเวจีแล้วก็ฉันไม่ปล่อยมันไว้แน่โอ้โหบุญลุงนี่ไงโอ้โห แล้วเศษคือมีอยู่200เศษนะครับผมนะโอ้ยเชี่ย อย่างสุดนะผมบอกได้เลยนะครับผมนะคือใครได้ไปนี่ตึงนะครับผมนะตัวที่เล่นได้มีตัวอะไรบ้างครับผมนะมาเลื่อนดูนะครับผมนะ มีอะไรอ๋อนี่ไงโอเดชิมะหนึ่งตัวนะครับผมนะมีไอไคโดนี่เล่นได้อยู่แล้วนะครับผมนะแล้วก็เป็นจินเบนะครับจินเบไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะควีนนะครับผมนะ นะก็ประมาณนี้นะครับถามว่าตัวที่เล่นได้ก็มีไม่มากแต่ถ้ายากที่เยอะนี่อย่างสุดเลยนะครับผมนะโอเคซึ่งใครได้ไปขอแสดงความยินดีด้วยเฮียคือ 3,000 เพชรมาการันตีเป็น EX แบบบ้านแตกคือถือว่าตึงมากนะครับผมนะก็ใส่ไปเลยครับผมนะเป็น ID password ของเรานะครับผมนะซึ่งใครได้ไปขอแสดงความยินดีด้วยกลับไปรหัสหลักของเราเลยดีกว่าครับผมนะไปครับ let's go ก็ถ้าใครสนใจนะครับผมนะก็คือเริ่มต้นเพียงแค่10 บาทมีโอกาสเกลือนะครับผมนะก็สามารถที่จะไปใส่กันได้เลยกับซอมบี้ขีดลับแบบเน็ตเป็นรหัสดอมเพชรตึงๆเลยนะครับผมวันนี้เนาะ มา ใครพูดแย่อะไรทุกอย่างครับผมนี่ไม่แน่ใจเนาะมาทำการเลิฟกันเลยดีกว่า นะครับผมนะโอเคไปที่กาชากันเลยครับผมนะนี่เป็นกาชามนุษย์เงือกครับผมนะกาชา round one step one โอ้ยมาถึงก็คือมีโอกาสได้หน้าตู้เลยนะถ้าหากว่าเป็นสมบัติแดงอย่างนี้แล้วบนขวาคือเฮ้ย27 GR 27บอกก่อนก็ไม่แน่นะครับผมนะก็ไม่แน่นะครับผมนะที่จะได้เป็นตัวหน้าตู้นะครับผมนะก็มีโอกาสบ้างครับผมเพราะนั้น3 2 1 skip ปั๊บตาไปโจ้เข้ามาเรียบร้อยหน้าตู้มา1ตัวอย่าเอาฟันเดอร์เด็กเข้มมากูขอแค่นี้อ้าวจินเบนชายชาติแห่งท้องทะเลบักพากระเบื้องซิงดิบา โคตรสุดครับผมนะมาแล้ว1ตัวนี้ มาป้องโอเคสวยก็คือได้เป็นจินเบย์1ตัวตัวแรกของเราแล้วก็ได้เป็นเศษ20เศษทอง20มาอีก1แบบ easy easy นะครับและเป็นเศษที่2ของเรากลายเป็นสมบัติทองแล้วธงสีแดงบนขวา14 GR มาได้อย่างไรปักธงชัยไปไกลดึงมาเป็นภูสีแดงอย่างนี้ skip ปั๊บตาแล้วบอดหรือเปล่าหูอารองให้อารองปาร์ค คืออารองของผมเนี่ยถ้าจะไม่ได้ถ้าจะไม่ผิดคือเลเวล70ตอนนี้เท่ากับว่าได้เป็น1ตัวเป็น80หรือเปล่าเรามาดูกันว่าอาลองใช่80หรือเปล่าถ้าหากว่าใช่คือบ้านตัดผมบอกแค่นี้ บอกเอ้ย80จริงคือเอาอาลองก็คือมาเป็นแบบ step โอ้โหมนุษย์เงือกได้เลยนะครับผมนี่ถือว่าสุดสุดมากนะครับเอามาแบบเขาเรียกว่านะทำเป็นตู้ได้เลยอ่ะทำเป็นบูธได้เลยเขาเรียกกันทำ sup อ่ะ sup ทีมอ่ะนะครับผมนะปุ๊บมาแล้วเป็นสมบัติสีทองอีกแล้วหุ้ยสมบัติทองสวย32 GR มาอีกหนึ่งแล้วเป็นธงทองครับผมนะกระโดดมาปักธงชัยไม่ตายแล้วดึงมาปั้งเรียบร้อยโอ้โหภูดำอย่างนี้ skip ปั๊บตามาหนึ่งตัวเป็นสายหมัดบาร์แมนจะได้เป็นตัวอะไรขอจิมเบชายชับติหุ้ยแจ็คแห่งไผ่แรง
すべて壊してやる。
สมัคร ถือว่าสุดมากนะครับผมนะกลุ่มจรวดร้ายศูนย์ไคยันโดร้านอสูรนักแสดงมือหนึ่งแจ็คแห่งภัยแล้งครับผมนะยังสุดเลยครับผมนะจะบอกแจ็คแห่งภัยพิบัติครับผมว้ายได้จิมเบย์หนึ่งตัวจิมเบย์เป็นแบบว่าสายโลกครับผมนะ16 ล้านตาช่างโลกาสกิงปังต้าครับผมนะนี่สุดยอดมากครับผมนะเป็นโอนิงาชิมะใช่ปะไม่ใช่โอนิงาชิมะวะที่กูได้เนี่ยเชี่ย80แล้วอะ ท่านผู้ชม เฮ้ยอ๋อจินเบโฮเค้กนึกว่าโอนิชิมะก็คือมีจินเบโฮเค้กถือว่าเป็นผมสามารถทำเหรียญ3จินเบได้แต่3จินเบมันโหดหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็พูดไปงั้นนะครับผมนะอันนี้มาแล้วสมบัติดำ step ที่นี้ของเราโป้งมาเป็น32 ยาหรือเปล่าครับ27 GR กระโดดมาเท่ากับว่าเป็นภูสีทองอย่างนี้สกินปังตามาเอ้ยแจ็ค70ไอ้สัตว์สุดว่าเท่ากับแจ็ค70แล้วมา round two แล้วก็ผมนะด้านล่างขวาตรงนี้สังเกตได้ว่าเป็น step ที่1ของ round two ของเราเราได้เศษทองมาแล้วสำหรับในราวแรกคือ50เศษแล้วกระโดดมาอย่างนี้เท่ากับว่าบอดครับผมนะหุ้ยยังมีบอดอีกเหรออย่างเงี้ยครับผมนะอย่าบอดกับกูแล้วอย่าบอดให้กูเห็นครับผมนะไอเรื่องของเปอร์เซ็นต์มันก็ประมาณ 1% 20% อะไรอย่างงี้คือเป็น basic อะไรอย่างงี้อยู่แล้วนะครับผมนะก็ลองกดดูได้นะง่ายๆเลยครับผมนะปุ๊บก็มาเป็นสมบัติทองแล้วบนขวาเป็นธงสีดำอย่างนี้แล้วบนขวากลายเป็น32 GR เป็นธงดำนะครับ32 GR แต่เป็นธงดำกระโดดมาปักธงชัยไม่แต่ดึงโป้งเข้ามากลายเป็นภูดำสกิมปัมตามาเป็น R185 เอ้ยมนุษย์เงือกของจริงนี่หว่าวัยรุ่นครับผมนะคือแม่งสมคำล่ำลือว่าเป็นมนุษย์เมือกมนุษย์เงือกมนุษย์เมือกเฮียอะไรมนุษย์เงือกคือเงือกจริงคือเปิดมาก็อาลองเปิดมาก็ยินเดย์เปิดมาก็แจ็คก็แม่งมีแต่มนุษย์เงือกครับผมนะเป็นสมบัติทองแล้วดูบนขวาคือ27 GR แล้วเป็นธงทองกระโดดมาปักธงชัยมาแต่เป็นภูสีอะไรโป้งมาภูแดงอย่างนี้สกินปัมตามาเอ้ยจินเบกู70ป่ะวะจินเบ7เทพกษัตริย์70ขมิบลูตัสมาอีกหนึ่งแล้วได้เป็นเศษทองมาแบบสบายใจเฉิบมาแล้วหมดแล้วเป็น step ที่2ราวสุดท้ายก็เรียกว่าราวที่สุดท้าย step สุดท้ายครับผมนะราวสุดท้าย step สุดท้ายมาเป็น27 GR แล้วธงแดงอย่างนี้เท่ากับว่าโอ้โหมาเป็นปาร์ตี้แบบนี้ภูทองกระโดดมาเรียบร้อยตัวแรกได้แก่เป็นสายโลกที่เบียกกลายเป็นโลโลอาโซโลแล้วโลกที่เบียกมาเป็นมอร์แกนมือขวาแล้วกลายเป็นสายวิ่งเป็นบากาน่าครับผมนะบากาน่าแล้วบาก้ามาอาวิด้ามาอีกหนึ่งตอนนี้เป็น live action ที่กำลังน่าดูเลยเนาะเดี๋ยวรอดูกันได้เลยโยซากุแล้วสายหมัดอีกหนึ่งกลายเป็นนามาซอสได้คืออาราบาตาอาราบาตาอาราบาตาและกลายเป็นสายวิ่งเฮมเมโปเด็กเปรตเฮมเมโปสายหมัดมามิโคโลบันมาอีกหนึ่งแล้วสายโลโป้งมาเป็นอาวิด้าอีกแล้วแล้วสายหมัดมาเป็นสแน็คคือแมนครับผมนะป้องกันมาเฮ้ยแจ็ค80ขมิบลูตันบอลฟักกิ้งออจัน
ที่มึงพูดกัน motherfuck กู all done it smoke more panic กู high no panic
สโมกมอพันนะกูไฮโนพาเน็ตไรออฟเดอะไทม์กิบวอเฮมิพูดมึงเรื่องเยอะเลอะเทอะมากเรื่องสกิลชิมมาชินเจอเฮเตอห่างเครื่องเชอะ
Grind all the time, bitch I keep it 100 พวกมึงเรื่องเยอะเลอะเทอะพูดเยอะมากเรื่องสัตว์สปิดนอกเรื่อง skill หางเครื่องสัตว์
สุดยอดนะครับผมนะโป้งมาหูแล้วแจ็คมา80ครับ ถือว่าสุดอยู่แต่ว่าสิ่งที่ผมต้องการความสุดมากกว่านั้นผมต้องการความสุดมากกว่านั้นครับผมนะความสุดของผมก็คือผมอยากได้เป็นโฮเค้กด้วยนะครับผมแต่คือมันไม่ได้โฮเค้กก็ถือว่าไม่เป็นไรเลยครับผมนะไม่เป็นไรนะครับผมนะ เนี่ยมันไม่มีให้เห็นแล้วว่าจะให้เข้าไปดูคือผมอะใจผมมาอยากได้เจ้าโฮเค้ก จินเบชัยเอ้ยไม่ใช่โฮเค้กคือผมไม่อยากได้จินเบชายชาตรีแห่งท้องทะเลที่เป็นโอริงาชิมะด้วยนะครับซึ่งผมยังไม่มีนะครับผมนะเนี่ยอันนี้คือมันเป็นจินเบโฮเค้กนะครับผมแต่ผมอยากได้โอริงาชิมะนะครับผมนะซึ่ง ไม่มีก็คงไม่เป็นไรแต่ก็คืออยากได้นะครับผมนะพูดตรงว่าอยากได้ผมแต่ก็รู้สึกเสียโอกาสไหมก็รู้สึกเสียโอกาสนิดๆนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะนะครับก็เอาง่ายๆกับกาชามลูกเงือกถ้าหากว่าใครชอบก็ขอคนละ1ไลค์แล้วกันเป็นกำลังใจให้แปะหน่อยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากๆจากใจจริงที่รับดูกันจนจบเพียงแค่คุณกดไลค์ Subscribe นี่ก็หมายความว่าคนนั้นเป็นสปอนเซอร์และสนับสนุนผมที่เรียบร้อยแล้วเจอกันสวัสดีครับผมนะ แบะ The Fuck